นะ อ่ะดีเลย หลวงพี่ หลวงพี่มาอยู่ในบ้านด้วยฮาเลยครับทีนี้ หลวงพี่ หลวงพี่ไม่จำวัดหลวงพี่มาจำบ้านแล้ว มีพระด้วย อ่า งามไส้แล้วหลวงพี่ ว่าไงพี่ปอน อ่ะ
เชิญเจ้าหน้าที่ครับ
เชิญเจ้าหน้าที่ตมกับจัดหางานครับ หลวงพี่ไทยหลวงพี่หลวงพี่วัดไหนอะ พี่ปอน จะมาต่อนะครับปฏิบัติการฟ้าสางนะครับเด็ดปีก คนโกงนะครับ อันนี้เปิดประตูแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไป ตรวจค้นนะครับ และนำหมายจับแสดงให้ดู นะครับ ซึ่งผู้เสียหายยืนยันนะครับว่ามีตำรวจ ระดับสารวัตรนะครับเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการหลอกลวงพี่น้องแรงงานต่างด้าวจำนวนห้าร้อยกว่าคนนะครับ ซึ่งความเสียหายมูลค่าก็เกือบเจ็ดล้านบาทนะครับ ก็เรามาทำงานแต่เช้านะครับ เดี๋ยวช่วงสิบโมงก็จะไปที่โรงพักเมืองสมุทรสาคร ไปเรื่องของหมอที่ทำคลอดลูก เสียชีวิต สามรายซ้อนนะครับ ก็จะเป็นภารกิจอีกภารกิจหนึ่งที่เดี๋ยวจะต้องเสร็จจาก นะครับ เคส นะครับเคสนี้ นะครับ แล้วก็บ่ายก็ไปที่ สคบเพื่อไปไกล่เกลี่ย ผู้เสียหายที่เป็นเด็กกับห้างดังนะครับ วันนี้ภารกิจเรามีทั้งวันในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่เดือดร้อนนะครับอันนี้เป็นแรงงานต่างด้าว จำนวนห้าร้อยกว่าคนที่ถูกฉ้อโกงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็คง มีแรงงานต่างด้าวนะครับมารออยู่ที่หน้าสภ.เมืองสมุทรปราการจำนวนมากนะครับก็ ทุกคนกำลังเดินทางมาเพื่อ จะเอาตัวผู้ต้องหานะครับ นะครับไปที่สภ.เมืองสมุทรปราการ นะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตม.เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ ของชุดสืบของ โรงพักเมืองสมุทรปราการกรมการจัดหางานนะครับกำลังเข้าตรวจค้น นะครับตรวจสอบ เอกสารต่างๆที่ ผู้ต้องหารายนี้ได้ทำการยึด ของแรงงานต่างด้าวมาจำนวนมากกว่า ห้าร้อยคนนะครับ ปฏิบัติการภารกิจในเช้านี้นะครับเราเดินทาง นะครับจุดนัดพบตั้งแต่ ตีสี่ครึ่งนะครับ ซึ่ง บุคคลคนนี้เนี่ยเคยมีคดีหลายคดีแล้วครับที่ ถูกจับหลายครั้งแล้วก็ แอบอ้าง ตำรวจแอบอ้างนักข่าวนะครับ ซึ่ง เราไม่สนนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็โทรไปหา นะครับสารวัตร นะครับที่อยู่ในขบวนการนี้ก็ อ้างว่าเคยทำงานร่วมกับผมผมบอกแล้วว่า ผมไม่สนนะว่าจะเคยทำงานร่วมกันไม่ต้องทำงาน แต่เราจับอย่างเดียว นะครับ เรามีหน้าที่จับอย่างเดียว ตำรวจระดับไหนเราก็ไม่สนนะครับ ใหญ่แค่ไหนเราก็จับ นะครับ ไม่มีความเมตตาปราณีกันนะในเมื่อคุณ นะครับกล้าฉ้อโกงประชาชนเราก็ มีหน้าที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนแล้วก็ทำหน้าที่ นะครับ ช่วยเหลือ เหยื่ออาชญากรรมของเราทุกราย แต่งานพวกนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าอยู่ระหว่างการต่อใบอนุญาตซึ่ง ถูกสถานที่แห่งนี้นะครับทำการหลอกลวงว่า สามารถ นะครับต่อใบอนุญาตทำงานให้ได้แต่สุดท้ายทำให้ไม่ได้แล้วก็ มีการเรียกรับเงินตั้งแต่รายละ ห้าพัน กว่าบาทจนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ สุดท้ายนี่ก็เป็นการ เอาเอกสารมาแล้วก็ไม่สามารถทำให้ได้นะครับ
จอดสวัสดี
สวัสดีพี่ เราไม่สนใจนะครับว่าจะเป็นตำรวจระดับไหนนะครับ จะเป็นผู้กำกับจะเป็นสารวัตรเราจับหมดนะครับถ้าทำผิดกฎหมาย อันนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะครับให้ดู ภารกิจในการ ปฏิบัติการฟ้าสางนะครับเด็ดปีกคนโกงนะครับ วันนี้เราก็ร่วมกับพี่ๆสื่อมวลชน นะครับหลายๆช่อง ก็ มีทั้ง เจ้าที่กรมการจัดหางานนะครับ ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัด สมุทรปราการนะครับ นะครับ อันนี้เรา อยู่ระหว่างการ นะครับ ตรวจค้น นะครับ ก็ ผู้ต้องหารายนี้ท้าทายเราตั้งแต่เมื่อคืนนะครับว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับ แล้วก็ บอกว่าแน่จริงมาจับได้เลยนะครับ เรา ขออนุมัติศาลออกมาจับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ก็ศาลจังหวัดสมุทรปราการก็ นะครับ เมตตาออกหมายจับและหมายค้นให้เรานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับในคดี ฉ้อโกงประชาชนแรงงานต่างด้าวจำนวนห้าร้อยกว่าคน นะครับแล้วก็ ดูว่าผิด การจัดหางานหรือไม่ทางนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายกำลังดำเนินการตรวจค้น ตรวจสอบ นะครับหลักฐานต่างๆ
ต้นให้ตัวไปร้อยอย่าง
อันนี้ถ่ายทอดสดนะครับ ของเราเป็นการถ่ายทอดสดๆให้พี่น้องประชาชนดูนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจนะครับ
หายางอ่ะป๋า
ตั้งแต่เช้า
หมดน่ะ
นะครับเรา ทำงานกันนะครับ ปฏิบัติการฟ้าสางเด็ดปีคนโกง
ก็ตามตามหมุดไงพอเข้าเข้าป้อมยามมาก็เลี้ยวซ้าย
นะครับ เราเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> เราไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับแต่เราถ่ายรูปให้ดูได้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติการอยู่ นะครับ
นี่นี่รันมิวสิกนี่เหรอ
ซึ่ง
รันมิวสิก
ต้องบอกเลยว่า นะครับ ถ้าเข้าไปก็อย่างที่บอกครับ เราก็จะถูกข้อหาบุกรุกนะครับ
อ่า
อันนี้ให้ดูการถ่ายทอดสดนะครับของเราสดๆนะครับ คือ จะอ้างไงก็ช่างครับนะ เดี๋ยวคุมตัวไปโรงพักก็จะมีต่างด้าวมารอรับ เราเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับ เราต้องอยู่ข้างนอกเพื่อไม่ให้โดนข้อหาบุกรุกนะครับ นะ ก็ หัวหมอไม่หัวหมอให้ดูดิมีกะมีตาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาด้วย
อืม นึกว่าตอนเมื่อกี้
ครับ นี่เราถ่ายทอดให้ดูนะครับ ซึ่ง ปฏิบัติการนี้เรานำหมายค้นและหมายจับมา จับกุมผู้ต้องหานะครับ ที่ทำการฉ้อโกงแรงงานต่างด้าวจำนวนมากนะครับ
ยกนิ้วมาก็พิวได้ประมาณนี้ ฟันฟันเลย
อ่าอ่า
มีแขนเดียวอยู่ปลายมือ
บ้านนี้เมื่อก่อนมีนักข่าวมานะกับปาเจโร่เข้ามาเนี่ย สูงสูง เจ้านายเก่านะ
แม่สิ
อืมเตะกัน ไปไปตามไป
บ้านนี้แหละ บ้านเขาไง
ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็รู้เรื่องเองนะครับเพราะว่า คือ อ้างว่าสามารถต่อใบอนุญาตให้กับแรงงานต่างด้าวได้ทำ work permit ให้กับ แรงงานต่างด้าวได้นะครับ
จริงเปล่า
เข้าใจไหมกูไม่ได้ขอใครแดกนะ
จริงเปล่าจริงเปล่า จริงเปล่า จริงเปล่า
เดี๋ยวปากแตกกับมึง
กลัวที่หายเลยพูดอะไรห้องประชาสัมพันธ์ไว้อะ
ไอ้นี่อีกคนนึง
เออเอามาเลย
พี่ปอนเจอเอกสารป่ะ เอกสารเยอะไหมล่ะ
อยากอยาก ให้ตำรวจถ่ายคลิปข้างในได้ไหม
เดี๋ยว ไม่ได้ยึดไม่ได้ยึดยังไง ไม่ได้ยึดทำไมไม่ต่อให้เขา อืม
เออ
มีน่าเขาน่าจะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายให้อยู่ ถ่ายคลิปวิดีโออยู่
ใช่ไหม ไม่ได้ ยาวเลยนะ
พี่ปอน มีคนถ่าย วิดีโอปะ อ่า ถ่ายวิดีโอให้หน่อยพี่ อ่ะ แล้วเจอเอกสารปะ เจอเยอะไหม
ถ่ายแนวนอนอะ ถ่ายแนวนอนยกไหมคะ
อ่า
ไม่ได้
อ่าแล้วข้างบนพี่ต้องขึ้นดูข้างบนด้วย ข้างบนมีอะไรปะ เอานอน
พระเป็นใครอะพระเป็นใคร
แล้วพระ พี่ปอนพระเป็นพระเป็นใครอ่ะ อะ ลุงเรืองบุญอ่ะ แฟนลุงไอ้ลุงลุงเรืองบุญอ่ะ สารวัตรไอ้ลุงเรืองบุญนะนะ แล้วไม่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 ไปจำวัดเหรอ เออ ไม่มานอนวัดอ่ะ
จำมาก
เจอตาเปล่าพี่ ตาประทับไม่เจอ เดี๋ยวผล ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่สามหลังจากที่ควบคุมตัวไป
กองกอง
นะครับ